รอบวันทันข่าวสพฐ สพป.น่านเขต 2 พัฒนาทักษะการอ่านเขียนภาษาไทยโดยใช้กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเป็นฐานร่วมกับเครือข่ายครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี นางณัฐวิพร จันตพรหมาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 2 ร่วมกับเครือข่ายครูเจ้าฟ้ามหาจักรีและบุคลากรทางการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 2 ร่วมจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะการอ่านเขียนภาษาไทยโดยใช้กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเป็นฐานซึ่งกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ดำเนินงานโครงการการอ่านและการเขียนเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาและพัฒนาเครือข่ายการรู้ให้กับเด็กและเยาวชนของจังหวัดน่านผ่านครูเครือข่ายครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากดร.เบญจรักษ์น้ำฟ้ากรรมการและผู้จัดการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดซึ่งมีกิจกรรมที่ดำเนินการในพื้นที่ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 2 3 กิจกรรมคือกิจกรรมที่ 1 พัฒนาทักษะการอ่านเขียนกิจกรรมที่ 2 ไขปริศนาท้าประลองต่อคำศัพท์ไทยคำคมกิจกรรมที่ 3 อุทยานการอ่านเขียนภาษาไทย โดยใช้กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเป็นฐานซึ่งนักเรียนนำเสนอผลงานจากกิจกรรมเป็นรูปแบบหนังสือเล่มใหญ่ถ่ายทอดเรื่องราวอัตลักษณ์ของจังหวัดน่านซึ่งเป็นการเรียนรู้แบบ Active Learning อีกทั้งโครงการนี้จะเป็นการสร้างพื้นฐานด้านการอ่านเขียนภาษาไทยให้นักเรียนเพื่อต่อยอดไปสู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์นักเรียนให้สูงขึ้นต่อไป ทั้งหมดนี้คือรอบวันทันข่าวสพฐ สวัสดีค่ะ